ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโซมีนสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์มูลค่า 200,000 กว่าบาทของ The North Face นะครับผมเจ้าตัวเต็นท์ตัวนี้ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในงานวิ่ง The North Face 100 ปีที่แล้วนะครับก็เอามาตั้งโชว์ในงานเลยค่อนข้างสวยมาก ถูกนำมาแสดงในงาน Cat T-Shirt ครั้งที่ 7 ไม่นานมานี้นะครับผมเจ้าตัวเต็นท์ตัวนี้เนี่ยมีความสูงถึง2เมตร20 เลยนะและสามารถจุคนได้ถึง 8 คนนะครับผมจากที่ผมดูข้อมูลมันเนี่ยเต็นท์ตัวนี้ไม่ถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับเอาไปแคมปิ้งแบบพักอาศัยแบบเอาไปนอนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันขนาดใหญ่มากนะครับผมวัตถุประสงค์ของการใช้เต็นท์ตัวนี้ก็คือออกแบบมาเพื่อสำหรับทำเป็น base camp ให้กับนักปีนเขานะให้เขาสามารถที่จะเข้าไปพักผ่อนชั่วคราวได้หรือว่านั่งทำอาหารในเต็นท์ได้นะครับเพราะว่าด้านบนสุดของเต็นท์มีปล่องระบายอากาศนะครับเราสามารถทำกับข้าวทำอาหารเบาๆได้ในเต็นท์ได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องออกไปข้างนอกไปเผชิญหนาวข้างนอกนะครับส่วนตัวผ้าเนี่ยที่ผมดูตัวผ้าเป็นไนลอนนะครับน่าจะเป็นชนิดพิเศษด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าจากที่ดูข้อมูลมานะครับผมแต่ที่แน่ๆคือระบายความชื้นได้ดีเลยตามสไตล์ The North Face ก็จะมีเทคโนโลยีซ่อนอยู่ในตัวสินค้าพวกนี้อยู่นะครับผมส่วนโครงสร้างของตัวเต็นท์เนี่ยเท่าที่ผมดูนะเป็นอลูมิเนียมแต่ว่าไม่แน่ใจแต่มีน้ำหนักเบาอันแน่ๆเลยน้ำหนักเบาครับผมเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดวิธีการประกอบเต็นท์ให้ดูนะเพราะว่าตอนที่ผมไปเนี่ยผมไปไม่ทันตอนที่เขาขึ้นเต็นท์ตอนเขาตั้งเต็นท์ขึ้นมาแต่ว่าผมหา reference ให้ดูนะครับว่าตอนที่เขาประกอบเต็นท์เนี่ยเขาประกอบเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์อันเนี้ยไว้ด้านล่างในตัวรายละเอียด ของตัวคลิปตัวนี้นะครับแล้วจากนี้เนี่ยเราไปดูกันว่าเต็นท์หน้าตาเป็นยังไงข้างในเป็นยังไงครับผมไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ ด้านหน้าเข้าไปข้างในเลยนะให้เห็นว่าบริเวณในเต็นท์เนี่ยมันสามารถวางอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะเริ่มแผนให้ดูนะ นี่เป็นด้านในของเต็นท์เลยครับกว้างมากนะครับแล้วก็สูง อันนี้ผมแพนให้เห็นตัวส่วนที่เป็นช่องระบายอากาศนะครับเดี๋ยวเรามาพูดอีกทีนึง นี่ครับอันนี้เป็นช่องตะข่ายสำหรับเก็บของใช้ส่วนตัวนะ ที่เนี่ยลองดูนะครับก็ พัสดุดีเลยอันนี้ลองแพนให้เห็นรอบๆนะครับว่ามันมีกี่ช่องนะครับ ที่ดูเนี่ยมันอยู่รอบๆเต็นท์เลยครับผม ส่วนตรงนี้ครับเป็นประตูทางเข้านะ ที่เห็นอันเนี้ยสีดำไอ้ตรงที่ผมจับเนี่ยเป็นผมอยากเห็นตะเข็บเลยครับว่าเนี้ยขนาดไหนส่วนสีดำเนี่ยตัวนี้จะเป็นตะข่ายด้านในชั้นใน นะครับแล้วก็มีชั้นนอกที่ปิดครับเป็น12ชั้นนะ นี่ให้เห็นตะเข็บกันชัดๆครับ นี่เริ่มแผนให้เห็นว่ามีหน้าต่างกี่จุดในเต็นท์นี้นะครับ ก็ ทุกจุดที่เปิดปิดได้จะมีตะข่ายสีดำแล้วก็มีผ้าปิด นี่มุมหนึ่งให้เห็นว่า รอบๆเต็นท์เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ ผมแพนตัวให้เห็นตรงช่องระบายอากาศนะครับตรงบริเวณที่จับเนี่ยมันเป็นตะข่ายสีดำนะครับก็ละเอียดเลยนะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นผ้าปิด ของตัวผ้าสีดำอีกทีหนึ่งนะครับเป็น2ชั้นแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ วัสดุดีเป็นผ้าไนลอนครับผ้านิ่ม ครับผม ส่วนด้านบนเนี่ยถ้าดูจากด้านบนตรงนั้นจะมีแกนเห็นไหมตรงแกนเนี่ยมันสามารถถอดได้นะมันทำให้ไอ้ตัว ช่องระบายอากาศมันยุบลงมาครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตะเข็บเลยอยากให้เห็นชัดๆเลยว่า เนียบครับก็อย่างที่รู้นะราคาตั้ง 200,000 ส่วนช่องสีขาวเนี่ยเป็นช่องที่เป็นช่องขาวขุ่นแสงเข้ามาได้เหมือนกัน ตรงบริเวณนี้เนี่ยผมถ่ายตรงด้านหน้าของเต็นท์ให้เห็นเลยครับว่า เวลาเปิดเต็นท์ขึ้นมาแล้วมันเป็นยังไงอันนี้เนี่ย ที่ทางทีมงานเขามัดเก็บให้เรียบร้อยแล้วครับจะเป็น2ชั้นนะเห็นไหมมันจะมีสีดำกับผ้าสีเหลืองที่เป็นชั้นนอกใช่ไหมแล้วก็มีตัวซิปครับตัวซิปอันนี้เป็นของ YKK ของ The North Face อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ทีนี้ผมถ่ายตรงนี้ตรงนี้เป็นส่วนด้านนอกของเต็นท์อยากให้เห็นตรงโครงก็จะชัดนะครับถ้าสังเกตดีเนี่ยดีๆเนี่ย ตัวจะมีตัว ชั้นในนะที่เป็นไว้เสียบโครงเต็นท์นะครับแล้วก็มีผ้าชิ้นนอกที่เอาไว้คลุมด้านนอกอีกทีเพื่อเห็นโลโก้ของ The North Face ส่วนตรงหูที่ผมจับเนี่ยมันเอาไว้ร้อยเชือกครับเพื่อดึงเต็นท์ให้ตึงแต่ว่าในงานเท่าที่ในงานมันไม่มีลมก็เลยไม่ต้องขึงอะไร ครับตรงนี้เนี่ย จะเป็นส่วนช่องระบายอากาศด้านบนนะผมถ่ายเห็น จากด้านนอกเลยครับลองดูนะ สวยมากสวยจริงๆถ้ามีโอกาสเจอเนี่ยถ่ายรูปเก็บเลย อันนี้ครับแผ่นด้านนอกอันนี้เป็นตรง หน้าต่างของเต็นท์อันนี้ผมถ่ายจากด้านนอกให้เห็นนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับลองดูที่เอามือลูบตรงตะเข็บเนี่ยคือแบบ มันเนี้ยบจริงๆอ่ะแบบชอบอะอยากได้เลยตัวนี้ ครับผม นี่ผมถ่ายอีกมุมหนึ่งของตัวเต็นท์นะให้เห็นนะฮะลองดู มันจะมีสองสีเห็นไหม มันสวยอะมันสวยในรายละเอียดของมันอ่ะดีมากเลย ครับผม อันนี้คือ การรีวิว เต็นท์ของ The North Face ครับรุ่น 2 meter dome นะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวพี่มีนเอามาเล่าให้ฟังต่อครับผมครับขอบคุณมากครับ